มันก็ทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนความคิดของผมไปหมดเลยครับแค่คลิกเดียวนะครับไม่ถึง5นาทีไม่มีเลือดออกอีกด้วยนะครับ เลือกการทำขลิบปลายที่ Aura Soul Clinic ครับเหตุผลที่ตัดสินใจทำเนี่ยก็เพราะว่าการทำความสะอาดครับผม คือจะค่อนข้างใช้เวลาในการทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างนานแล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ผมได้ไปดูคลิปใน YouTube นะครับดูคลิปต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับการขลิบปลายน่ากลัวสยดสยองมากเลยคือมีทั้งการกรีดนะครับการแซะแล้วก็มีเลือดออกเยอะมากๆใช้เวลานานแล้วก็รักษาตัวค่อนข้างนานที่ Aura Soul Clinic เนี่ยเครื่องมือเนี่ยเขาใช้ดีมากเลยแค่คลิกเดียวนะครับไม่ถึง5นาทีแล้วไม่มีเลือดออกอีกด้วยนะครับ ใช้เวลาน้อยมากๆนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องของสิ่งสกปรกนะครับ ลดเชื้อโรคที่สะสมการเสี่ยงเป็นโรคเพศต่างๆด้วยครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามานะครับก็ควรที่จะเข้าไปดูเพจนะครับของ Aura Soul Clinic นะครับศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนการตัดสินใจทำนะครับมาทำกันเยอะๆนะครับ